ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງຊາວ เอฟ ซี ทั้งหลาย ที่อยู่ภายในและต่างประเทศ วันนี้บ่าวสีสี่เมือง พาพี่น้องมากินลมชมวิว ชมทิวทัศน์ธรรมชาติ เส้นทางเมืองนอง ไปเซโปนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ทิวทัศน์ธรรมชาติ อากาศจากต้นไม้ใบหญ้าเด้อพี่น้องเด้อนี่ เส้นทางอันอบอุ่นเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ลมชมวิว โอ้ยเป็นทิวทัศน์สวยงามแบบธรรมชาติ นี่แม่นเส้นทางจากเมืองนองไปเซโปนเนาะพี่น้องเนาะ มีต้นไม้เป็นดูดอากาศแบบบริสุทธิ์เนาะพี่น้องเนาะ
เซียนโลด
นี่ <laughs> มีทีมงานเลยพี่น้องนี่มีทีมงานไปนำกันนี่ มีเสียแองนี่ขับรถตรงนี้นี่ แล้วก็มีเฮียดึกนี่นอนเฝ้าทางอยู่พี่น้องเห็นบ่นี่ นอนข้างรถนะ พี่น้องที่อยู่ทางไกลอาจจะบ่เคยมาเนาะในเส้นทางตัวนี้ หรือว่าทิวทัศน์ธรรมชาติยังเป็นดั้งเดิมพี่น้องเนาะ เป็นอากาศแบบบริสุทธิ์เต็มร้อยเลยพี่น้อง สี่ฟ้าหน้าฟ้าก็ยังสวยงดงามข้าพเจ้าอยู่ในรถยังบ่ได้ลงย่างถ่ายหรือว่าเดินถ่ายเด้อพี่น้องเด้อ จะได้ภาพสวยงามกว่านี้นะ นี่ถ่ายจะถึงรถเนาะพี่น้องเนาะ รถแล่นภาพมันจะไวได้น้อยหนึ่งนะ จะบ่ได้อ่าภาพแบบงามเต็มร้อยยังบ่ได้ได้ภาพแบบระยะไกลๆเลยพี่น้องเด้อ นี่แม่นทิวทัศน์ธรรมชาติ เส้นทางเมืองนองเซโปนเด้อพี่น้องเด้อ นี่ถ้าใครบ่เคยมาแล้วบ่เคยเห็นเบิ่งในคลิปข้าพเจ้า สร้างเป็นคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมอย่างเต็มหูเต็มตาเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายนี้ก็บ่มีหยังบ่าวสีสี่เมืองก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะ